สวัสดีครับ พอดีตอนนี้อยู่ที่จีน คือต้องบอกก่อนว่าหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้ว แต่ว่ารู้ถูกรู้ผิดไม่รู้นะ แล้วก็มีอีกหลายคนมากๆเลยที่น่าจะไม่รู้ นั่นก็คือเกี่ยวกับหัวข้อ VoWiFi บางคนรู้ว่า VoWiFi คืออะไร บางคนรู้แต่เข้าใจผิดคิดว่า VoWiFi อ่ะ คือการโทรฟรี บางคนก็ไม่รู้จักเลย เพราะฉะนั้นก็เลยอยู่จีนพอดีก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้รู้จะได้เอาไปใช้ประโยชน์กันได้นะครับ ปกติแล้วอ่ะถ้าเรามาต่างประเทศอ่ะเราก็จะต้องซื้อแพ็กเกจโรมมิ่งใช่ไหม หรือใช้โทรผ่านแอปพลิเคชันใช่ไหมครับ แต่พอเรามาต่างประเทศแล้วเราใช้ VoWiFi อ่ะ เราสามารถที่จะโทรปกติ ในราคาปกติ ได้เลย อย่างแรกที่เราต้องมีก็คือ หนึ่ง โทรศัพท์ที่ใช้ VoWiFi ได้ แล้วก็ สอง เบอร์ของเราที่เปิด VoWiFi เพราะฉะนั้นทั้ง True ดี แท็ก เอ ไอ เอส ลองไปดูนะว่าแต่ละเจ้าเปิด VoWiFi ยังไง เรามาดูกันที่โทรศัพท์กันนะครับ ก็คือ ที่โทรศัพท์เราก็เข้ามาอย่างของเราใช้ iPhone ใช่ไหม เราก็เข้ามาหน้า หน้านี้ Cellular ปึ๊บ แล้วเราก็เลือก อ่า เราใช้เบอร์นี้ เสร็จปุ๊บ ตรงนี้มันจะมีเขียนว่า Wi-Fi Calling แล้วก็ให้ on อันนี้คือวิธีเปิดบนโทรศัพท์นะ แล้วก็อย่างที่สองที่เราบอกก็คือเบอร์ของเราก็จะต้องเปิด VoWiFi ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ แต่ละเจ้า ดี แท็ก เอ ไอ เอส True เขาก็จะมี เบอร์ให้กดเพื่อไปสมัครไปเปิด VoWiFi เราก็ต้องทำสองส่วน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูว่าทำยังไง อย่างของเราเป็น iPhone ใช่ไหม โอเค อย่างแรกคือพอดีเราเปิด roaming มา เพราะฉะนั้นน่ะเดี๋ยวเราจะปิด roaming ก่อนให้เห็นแบบชัดๆ ของเราเป็นเครื่อง iPhone ใช่ไหม เราก็ เปิด Wi-Fi ก่อนแบบนี้เลย โอเค ตอนนี้สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นมาแล้วอยู่ตรงนี้ เสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปหน้า Setting เมื่อกี้ใช่ไหม แล้วเราก็กด เพื่อที่จะ enable Wi-Fi calling ทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์ Wi-Fi calling ตรงนี้ขึ้นมาแล้ว แล้วอันนี้คือเรา เปิด Airplane Mode ใช่ป่ะ ปกติเปิด Airplane Mode มันก็จะโทรไม่ได้ใช่ป่ะ แต่พอเราต่อ Wi-Fi calling เนี่ย เราสามารถโทรได้ปกติเลยนะ สมมุติเราโทรเบอร์ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง ทุกคนสามารถกดโทร หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง ได้นะ
ยี่สิบนาฬิกาสิบสี่นาทีสิบวินาที
มันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบสี่นาทียี่สิบวินาที
ทุกคนดูตรงนี้ จะเห็นว่ามันเป็น Airplane อยู่ใช่ไหม
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลายี่สิบนาฬิกาสิบสี่นาทีสามสิบวินาที
แล้วก็ต่อ WiFi แล้วของ iPhone มันก็จะขึ้น Wi-Fi calling ตรงนี้เห็นไหม แค่นี้เอง
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลา ยี่
เนี่ยแค่นี้เองทุกคน เพราะฉะนั้นนะทุกคนสามารถที่จะมาเที่ยวต่างประเทศ แล้วก็เปิด Wi-Fi calling แล้วก็สามารถที่จะโทรออกรับสายได้ปกติ ด้วยราคาปกติ ย้ำอีกทีว่าด้วยราคาปกตินะ ไม่ฟรีนะ ไม่ฟรี ก็คือจ่ายเหมือนอยู่ไทยเลย เพราะฉะนั้นน่ะถ้าใครดูอยู่ก็ให้ลองทำดูที่บ้าน ต่อ Wi-Fi ที่บ้าน แล้วก็ลองเปิด Wi-Fi calling ดู มันจะมี มันจะเรียก Wi-Fi calling หรือว่า VoWiFi ก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่บ้านก็ลองทำดู แล้วก็เผื่อใครไปต่างประเทศ หรือว่าคนที่บ้านไปต่างประเทศ พ่อแม่ไปต่างประเทศ แล้วเขาไม่รู้จักเทคโนโลยีเขาเปิดไม่เป็นก็ส่งคลิปให้ดูว่าทำยังไง บางคนอาจจะบอกว่า ผมไม่ใช้หรอก Wi-Fi calling ผมไปต่างประเทศ ผมก็ใช้เน็ตแล้วก็ใช้โทรจากแอปพลิเคชันก็ได้ถูกป่ะ แต่ว่าอย่างประเทศจีนที่เราอยู่อ่ะ มันใช้ Messenger ไม่ได้ใช้ ไลน์ ไม่ได้นะ มันก็ใช้ WhatsApp อย่างเงี้ย ก็ทำยังไงถูกป่ะ เพราะฉะนั้นก็ Wi-Fi calling ครับ เป็นคำตอบ เพราะงั้นถ้าใครกำลังจะไปต่างประเทศ หรือว่ามีคนที่บ้านกำลังจะไปต่างประเทศ ก็ให้ลองทำตามคลิปนี้ดูก่อนนะครับผม ทำที่บ้านได้เลย ต่อ Wi-Fi ที่บ้าน ลองเซตโทรศัพท์ตามในคลิปนะครับ ก็ลองดูนะว่าได้ไหม เวลาเราไปต่างประเทศเราจะได้ไม่ลำบากใช่ไหม อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ Wi-Fi calling เนี่ย บางทีมันก็ทำยากนะ แล้วแต่ว่าโทรศัพท์รุ่นไหน Wi-Fi ของอะไรด้วย เพราะฉะนั้นน่ะถ้าใครไม่ได้อะอยากจะให้ลองปิดเปิดฟังก์ชัน Wi-Fi calling หลาย ๆ ทีนะครับ จนกว่าจะได้ ซึ่งสุดท้ายมันจะได้เองนั่นแหละ แต่ว่าอาจจะต้องแบบพยายามหน่อย ก็ไม่รู้ว่ามันขึ้นอยู่กับโทรศัพท์อะ ก็ลองดูครับทุกคน แล้วเดี๋ยววันหลังก็จะหาอะไรดีๆมาแชร์ให้ทุกคนฟังอยู่เรื่อยๆครับ ที่ประเทศไทยเรามีเทคโนโลยีเกี่ยวกับการโทรคมนาคมที่ดีเป็นอันดับต้นๆของโลก เพราะฉะนั้นน่ะก็เลยอยากให้ทุกคนน่ะได้ใช้พวกฟังก์ชันพวกฟีเจอร์เหล่านี้เยอะๆนะครับผม ซึ่งเป็นประโยชน์กับทุกคนอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะหาหัวข้ออะไรมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกัน บางทีเทคโนโลยีมันพร้อมอยู่แล้ว เราแค่ไม่รู้เราก็เลยไม่ได้ใช้ ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเสียดายจริงๆ วันนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยววันหลังจะมาแชร์เรื่องอื่นให้ฟังกันนะครับ เพราะว่าอยากให้ใช้จริงๆเทคโนโลยีเราดีจริงๆนะครับ ขอบคุณนะครับ อย่าลืมแชร์ ไลค์ Subscribe ให้ด้วย บาย